ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ทุกสารทิศผมอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ทุกคนที่ผมรู้จักคือผู้ใหญ่ที่ดีที่สุดของผมนะครับขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันวันนี้เราไม่ชนะไม่เป็นไรมันต้องมีสักวันที่เราต้องกลับมาอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนนะไม่เป็นไรอย่าไปสนใจคอมเมนต์ที่บางทีคอมเมนต์ไม่ดีอย่าไปอ่านเลยครับทุกคนผมไม่ยังไม่อ่านเลยนอนซะเออไปปล่อยปล่อยทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ไฟหน้า let's go ผมภูมิใจนะครับที่รอคอยคู่ผมกับพี่ซุปเปอร์เล็กนะครับก็คงจะมีความสุขนะครับ ผมดูมวยไทยเพราะพี่โอ้ยคุณปาล์มใช่คุณปาล์มนี่
พี่ไม่เอาลงเบียร์นะลงเบียร์
คือแบบ ทีเด็ดของฟุตบอลเลยคุณปาล์มมีของเป็นที่ระทึกให้ผมเปล่า นอนไม่หลับเหรอนอนไม่หลับนี่ดูดิไอ้เบล เบลดูครอบครัวสินี่แม่
ฮัลโหล
นี่แม่แม่จ๋า
แม่จ๋า
สู้ดิสู้ดิเอ
กับข้าวค่ะกับข้าวด้วยค่ะ
อเป็นไงล่ะ นี่นอนอัดนี่กำลังกินข้าวกินข้าวข้าวกินข้าวนี่พี่สาวคนโต
กับข้าวค่ะกับข้าวค่ะ
นี่แล้วก็นี่ทีมงาน ทีมงานครอบครัวนี่นอนนอนกันอยู่ตรงพื้นนะเมียกูไปไหนวะนี่เมีย
นี่จ้า
อ่าโอเค ไปไหนก็ไปไป
กินข้าวค่ะ ล่วงหน้าไปก่อนเลย
กินข้าวดีกว่า
หน้าใสกว่าทุกไฟบาดแผลที่หน้าน้อยมากอ๋อ
ข้าว
ผมนักชกหน้าหยกครับ ไอสัตว์ปะ
แต่ตอนแรกเขาบอกเขาจะสอบให้แต่ปะ
ใช่ใช่
เออเดี๋ยวค่อยๆว่ากัน
ผมฉีดหน้ามา
วันนี้ผม
เจ็ดพิมพ์ไป
วันนี้ผม มึงตูดมึงเนี่ย เต็มกล้องแล้ว กูปวดหัวตักเปียมึงอ่ะ กูเลยไม่มีกระจิกกระใจแก้เกม
ให้นางถักเปียให้ แต่มันเละแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าหนูวิ่งเรื่องต่าง
เจอกันพรุ่งนี้นะที่ค่ายมวยนะเมลนะ อยากตัดผมให้แชมป์โลกได้เลยไอด้าเลิกร้องยังมันร้องที่ไหนวะ
ๆกำลังถักเปีย
มันไม่ร้อง
ใครถักให้นี่ไง ถักก็ถัก
มันถักให้
เนี่ย ใช่
อ๋อมันก็เลยมี
เก่งนะเก่งนะถักเป็น
เยี่ยภูมิใจสัตว์
ถักเปียให้เปียได้
คิดถึงว่างๆกลับมาเตะบอลนะกันนะครับครับผมจัดไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเตะบอลแล้วเนี่ย
เอาให้หายก่อน เนาะ
มึงเสี้ยนเนี่ย
ห้าวมาก
แผลพี่ซุปเปอร์เล็กยาวอ๋อเห็นว่าสามสิบเจ็ดเข็มนะครับแผลที่ซุปเปอร์เล็กสามแผลนะก็ฝากเป็นกำลังใจพี่ซุปเปอร์เล็กด้วยนะครับทุกคนนะ ให้พี่แกหายไวครับ
อ่า
สุดยอดแล้วน้องชนะเจอผมครับพี่บอล บางลื่นใช่ไหมขาผมพลิก
อืม
แต่ช่างเถอะ
อืม
ช่างเถอะครับ ทุกคนมีความสุขที่ได้ดูผมก็ดีใจนะครับ มีความสุขที่ได้ดูไหมครับเม้นมาหน่อยครับ
จริง
แพ้ชนะขอให้เป็นเกมกีฬาครับ
หนูก็น่าจะ ว่ากัน
มีความสุขไหมครับ
ตั้งไว้กันที่ก่อนนะ
มีความสุขไหมครับสองพันแปดคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์อีกเออนึกว่าจะเจอซุปเปอร์เล็กแล้วไลฟ์สดสองคนหน่อย เมียคนที่สองคือซุปเปอร์เล็กใช่ครับพรุ่งนี้ค่ายมวยโอ้ขอบคุณสำหรับดาวห้าสิบดวงครับโอ้โห ต้องไปไกลนี่
แบ่งดาวให้เต้เต้
อยาก ขอบคุณครับ
ไม่ดีบ้าง
ขอบคุณดาวครับใครมีดาวครับส่งดาวเข้ามาได้ครับ Thank you so much my friend you keep star with me นี่ เป็นไงล่ะ
ตองมาแล้ว
กูตองมาแล้วกูตองมาได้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 กูจะตองมา
อะไรได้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 ต่อ
อืมทำไรฟันไอ้เปรตนะ
ไอ้จ้าดำแน่เลย
แบกห้าปอนด์ได้ตอนนี้ก็สุดแล้วครับเปลี่ยนสีผมทุกไปออก โอ้โหขอบคุณดาวอีกห้าสิบดาวหนึ่งร้อยดวงโอ้โห thank you so much my friend but I can speak English little bit นะโอ้โหเยอะเลยสองสองร้อยสิบแปดดวง โอ้ I very happy okay I lose I don't care
อ๋อ
okay
ไอ้รุด
ไอ้รู้ไอ้รู้แก
รุดคืออะไร
กูแพ้ไง
เออ
นี่นะมากูไม่แคร์ I very happy แฟนๆ support me
เฮ้ยมันตอบ
โอ้สี่ร้อยสองดวงโอ้โหมันเยอะมาก โอ้
พลังพลัง
โอเคข้ามข้ามข้าม
ทำสตาร์ ทำมาให้มี
มึงเงียบไปดิ
รับ
มึงมึงไปอะไรกับผัวไป ไป
ร้อยดวงสามสิบห้าบาท
นะ
กินแล้ว กินแล้ว
เรียบร้อย
กินแล้ว
นี่ราคายังเลยนะ
คิดเรียบร้อยจ้า
แต่คิดแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ที่เราได้ตังค์
ไฟนี้ไม่ได้ทักทายแฟนๆเลยครับประเทศไทย
เออ
ฟูส่งดาวให้กูบ้างนี่ฟูไอ้ฟูไอ้นี่กูเรียกชื่อมึงยากมากเลยมึง ไอ้ดาว ติ๊กต็อก โอ้โหห้าร้อยสี่ สี่บวกดวงโอ้โหขอบคุณดาว โอ้โหดาวมายุรี บนท้องฟ้าโอ้โหดาวหนึ่งร้อยดวงอีกแล้วโอ้โห thank you so much
แต่ใครใส่ดาว
โอ้ย happy สามพันคน อ่าก่อนอื่น ต้องขอบคุณแฟนๆทุกท่านอ่ะเข้าเรื่องแล้วเอ้ยเงียบก่อน ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับแฟนๆทุกท่านแล้วก็ครอบครัวแฟนแล้วก็ครอบครัวศรีสวัสดิ์ทุกคนญาติพี่น้องทุกคนที่ไม่ได้มาดูหรือมาดูก็ตาม นะครับขอบคุณพี่บอยท่าประจันทีมพี่บอยท่าประจันอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อทีมฟุตบอลบอยท่าประจันแล้วก็ขอบคุณพี่ๆดาราทุกคนพี่เดเจภูมิพี่นิกกี้ โอ้โหมากมายเยอะแยะที่ทักกันมาที่เป็นกำลังใจกันนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณมากวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จต้องขอโทษด้วยแต่ก็ หวังว่าทุกท่านจะ อะไรวะ อ๋อ <laughs> หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขครับขอบคุณสำหรับดาวแปดร้อยแปดสิบดวงครับ ขอบคุณมากๆครับถ้าถึง หนึ่งพัน ดวงผมจะดีใจมากครับ
ได้จบเลยมีไร
แต่ไม่จบสักที
สามพันหนึ่ง สวัสดีครับ
ก็ยังไม่นอน
ไม่มันฝรั่งเวลานี้
ไม่เฟสไม่มีฝรั่ง
เอาจริงเหรอ มีบางคนก็เล่นหมา
คนไทยเขาโล่
ไทยเต็มหมดนี่
โล่โล่ โล่ยากตาม
ใช่
คน
อืม
คนรองเต็มเลย
สุดยอดแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เวลาเดินออกมากับท่า
ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนครับขอบคุณทีมงานนี่โค้ชโค้ชผมก็มีบางยามวยละหมาดแล้วก็บังรถน็อกดาวน์
กับท่าเหลียว
ก็คือทีมงานตระกูลมวยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูแลในไฟนี้
ปลาได้ได้
นะครับ
เป็นหมา
อืมโอ้โหดาวยับยับเลยเก้าร้อยแล้วจะถึงหนึ่งพันแล้วครับ ไอ้ฟู่มึงส่งให้กูบ้างยังไงไอ้ฟู่ไอ้ฟู่ไอ้แฟ่เนี่ยอ๋อมึงส่งแล้วเหรอหนึ่งพันแล้วโอ้โห หนึ่งพันแล้วครับทุกท่าน
ไม่เหม็นนี้ก็ไป
โอ้โห
เห็นเนี่ย
ห้าร้อยดวงอะไรครับเนี่ย
ไปตั้ง
ซื้อเสื้อรถถังสามตัวก่อนเข้างานพาพ่อคุยกับพี่บอยอยู่ครับห้าร้อยดวงโอ้โหขอบคุณครับพี่พี่ซื้อเสื้อผมด้วยเหรอ
พันร้อยดวง
เหรอ ขอบคุณมากพี่ผมจะไลฟ์ต่อต่อนะผมจบห้าตีห้าพอ
ไม่ต้องนอน
โอ้โหสามสิบห้าเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณทุกดวงเลยครับ
ไม่ไม่เล่นหรอก
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการบนหน้าเธอ ละเมอไปไกล
กินไหมกินไหม
เป็นไงล่ะ เพราะไอ้นี่งงงง
มีพกซองเรียบร้อยไลท์มิวสิก
เอากีตาร์มาดิผมจะดีดให้ดู
เออเป็นไงล่ะกินข้าวไปด้วย
กินข้าวเถอะ
ขอตังคืนด้วยไอ้ส่งดาวแล้วขอตังคืนนี่นะ
พัน
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนเลยทุกกำลังใจครับ Thank you my friend
มา มาไม่ซึ้งอีกแล้ว
Thank you everything เพลงอย่างเท่นี่เป็นไงล่ะคนชม ไม่อยากบอกนะผม
ผม
ผมอะไร
มึงอะไรมึงเครื่องอะไร
เจ็บคอเจ็บขา
เออ
เจ็บมือ
อยากได้เสื้อครับบังเฮ้ย แจกเสื้อเลย
เอามา
สวัสดีพี่โอพี่โอยังไม่นอนเหรอพี่ชาย
มีแต่ให้เก๋
นึกว่าพี่โอหลับแล้ว ขอบคุณพี่โอด้วยครับที่ให้กำลังใจนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย เยอะมากพี่ๆทุกคนเลยพี่เพชรธนงพี่ซุปเปอร์บอลพี่ๆทุกคนเลย คือไม่ได้เอ่ยชื่อต้องขอโทษตอนนี้ error มาแล้วครับตอนนี้
ใครมาตก สองพัน
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับทุกท่าน
พันดวงนะ ดาว
ผมจะเอ่อผมจะเอาดาวไปแลกเงินเพื่อให้เงินแม่ครับ ผมจะเอาดาวตรงนี้ไปแลกเงินเพื่อให้แม่ครับ
แล้วแม่ซื้อหมากกิน
ผมแม่ผมติดหมาก
อย่าเนียด อย่าเนียดอย่าเนียดด้วย
สู้ๆชายครับพี่ชาย เราจะ ไปด้วยกัน ส่งดาวไม่ได้แต่ส่งใจให้เสมอบางต้องเนี่ยดาวคุณไม่มีเงินผมรู้
แต่ตามันแค้น
ยังจริงเขานิ่งอยู่แบบ
ท่านใดที่สนใจเสื้อนะครับ สั่งได้เลยครับที่ไหนก็ไม่รู้ โชยาระดมพลหน่อยตอนนี้ยังไม่ได้กินครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ขอบคุณดาวทุกดวงเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอไลฟ์สดกันเดี๋ยวผมแจกเสื้อให้ เอฟ ซี เลยครับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกัน เรามาเล่นเกมกันครับเดี๋ยวผมจะแจกเสื้อให้กับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ นี่ดาราทองมาแล้วครับแม่ติดมากแล้วคุณหมอคุณหมอไม่ตอบผมเตี้ยคุณหมอเอ็มต่อเจ้าอยู่ไหนมาบ้านผมไหม หรือว่าไปบ้านเมียผม เจอที่บ้านเมียผมไหม มีนบุรี คุณหมอตอบตอบแชทด้วยนะคุณหมอ คุณตั้นประธานอยู่ไหนอะ โยโย่สวัสดีครับผมเจนะครับเจ พี่เจ ผม
มีดาราแรปเปอร์ชื่ออะไรนะ
โอ้สวัสดีครับ
ว่าแม่ไม่ตอบ
นี่เลยครับขอบคุณพี่บ้าวกันนะครับพี่ต้องครับ กับเจ้าของผลงานเพลง ที่ผมทักไปขอ พี่พี่ได้ อัดเสียงร้องเพลงส่งมาให้นะครับ วันพรุ่งนี้เฮ้ยใช่เปล่า ไม่เล่นมุกกับกูเลย
อืมอยู่คนเดียว